สวัสดีครับ ผม KRITTITEE CHAROENSUK วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเข้าร่วมกิจกรรม SPU Giving Day ร่วมส่งต่อพลังแห่งการให้ เพื่อสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันอย่างยั่งยืน ในกิจกรรมมีนักศึกษาหลาย ๆ คนให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีมาก ทุกคนรอต่อแถวบริจาค โดยอยู่ภายใต้ของเป้าหมาย เอส ดี จี เอส ข้อที่ สอง ขจัดความหิวโหย Zero Hunger ของที่บริจาค เช่น บะหมี่กึ่ง และอาหารแห้ง และข้อที่ แปด การจ้างงานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจ Decent Work and Economic Growth อาทิเช่น เสื้อผ้าและหนังสือ นอกจากนี้ทางมอยังได้มีกิจกรรมฮาโลวีนควบคู่ไปด้วย มารับชมภาพบรรยากาศได้เลยครับ ต้องขอบคุณกิจกรรมนี้ที่ทำให้ผมรู้จักการให้ เพราะการให้ของคุณคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงโลก ขอบคุณครับ